สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้ากันด้วยครับสำหรับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับโอ้โหล่าสุดครับตื่นเช้ามาก็เจอข่าวแยกทางซะแล้วครับ ราชันลูกขาวเรอัลมาดริดครับแยกทางกับคุณชายชาบิอลอนโซ่ครับแล้วก็แต่งตั้งอาเบลัวคุมแทนเลยนะ เรอัลมาดริดครับประกาศยกเลิกสัญญากับชาบิอลอนโซ่คุณชายด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือคุยกันทั้งสองฝ่ายทั้งสโมสรแล้วก็ตัวอลอนโซ่เองครับแล้วก็ยินยอมที่จะแยกทางกันพร้อมตั้งอาเบรัวนะครับอ่าเป็นกุนซือคนใหม่นะครับ เกมล่าสุดครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาราชันทุกขาวมาดริดแพ้บาร์ซ่าในนัดชิงอ่าสเปนิชซูเปอร์คัพ สามสอง นะครับก็ที่ซาอุดิอาระเบียนะทำให้บาร์ซ่าได้แชมป์ไป วันจันทร์ที่ผ่านมาครับยักษ์ใหญ่อย่างทางเรอัลมาดริดครับแถลงยืนยันว่าโค้ชชาวสเปนวัย สี่สิบสี่ ปีอย่างอลอนโซ่ครับ จะไม่ได้ทำงานต่อแม้เหลือสัญญาเดิมจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็ตาม ชาบีอลอนโซ่ครับแจ้งเกิดในการคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จนเรอัลมาดริดเนี่ย ก็เห็นแววแล้วก็แต่งตั้งซัมเมอร์ปีก่อน อดีตมิดฟิลด์จอมเทคนิคอย่างอลอนโซ่นะครับพามาดริดเข้ารอบตัดเชือกสโมสรโลกแล้วก็เริ่มซีซั่นลาลิก้าเคยนำจากฝูงเหนือบาร์ซ่าแชมป์เก่าเนี่ยห้าแต้ม อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันช่วงหลังทำให้สถานการณ์พลิกผันนะครับจนตอนนี้ผ่านครึ่งฤดูกาลมามาดริดเป็นฝ่ายตามบาร์ซ่าเนี่ยสี่แต้ม ชาบิอลอนโซ่ครับอำลาถิ่นเบอร์นาเบลด้วยสถิติคุมทีม สามสิบสี่ นัดทุกรายการชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ หก คิดอัตราคว้าชัยชนะ เจ็ดสิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงเวลา หก เดือนครึ่ง วันเดียวกันครับมาดริดก็แต่งตั้งอาเบลัวอดีตกองหลังเพื่อนร่วมทีมของอลอนโซ่เนี่ยผู้ทำงานในรุ่นเยาวชนมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และปีก่อนเนี่ยเพิ่งขึ้น อ่าเพิ่งขึ้นมาคุมชุดสำรองเป็นกุนซือคนใหม่ละวันพุธนี้ประเดิมนัดแรกเยือนชนะของอัลบาเซเต้ในโกปาเดเรนะครับอือ เรียบร้อยครับตอนนี้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับแถลงการแยกทางกับคุณชายชาบิโรโซแล้วก็แต่งตั้งอัลบาโรอาเบรัวเป็นกุนซือคุมทีมแทนนะครับเรียบร้อยหมดสิทธิ์คำสร้อยนะสำหรับอารอนโซนะครับ เอ่อจากนั้นของเอ็มบัปเป้นะประธานเป้เป็นนักเตะคนแรกของมาดริดครับที่โพสต์อำลาคุณชายอารอนโซโดนเก้าอี้ปลิวนะครับ เคลียนปาเป้ครับกลายเป็นนักเตะเรอัลมาดริดคนแรกที่ออกมาโพสต์อำลาแล้วก็แสดงความขอบคุณต่อชาบิโรโซอดีตกุนซือของทีมหลังถูกปลดจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอารอนโซเนี่ยถูกสโมสรตัดสินใจแยกทางแบบฟ้าผ่าครับภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังมาดริดแพ้บาร์ซ่า สามสอง ในนัดชิงชนะเลิศสเปนิชซูเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบีย ช่วงหลังอลอนโซต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักทั้งกระแสความว่าที่เขามีข่าวฉาวกับนักเตะนะฮะว่าความสัมพันธ์ไม่ลงรอยแล้วก็ผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงครับจนเรอัลมาดริดเนี่ยหล่นไปตามหลังบาร์ซ่าสี่คะแนนในศึกลาลิกาสเปน สโมสรเนี่ยประกาศว่าเป็นการแยกทางด้วยกันนะครับด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายโดยอัลบาโรอาเบรัวอดีตผู้ร่วมทีมสมัยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดซึ่งกลุ่มทีมสำรองอยู่ก่อนหน้านี้ถูกดันขึ้นมารับงานแทน ไม่นานหลังข่าวปลดถูกเผยแพร่ออกไปครับเอ็มบัปเป้ก็เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ทันทีครับด้วยการโพสต์ภาพที่เขาเนี่ยอยู่กับอลอนโซพร้อมข้อความบอกว่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ผมมีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับคุณแล้วก็ได้เรียนรู้จากคุณขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่วันแรกผมจะจดจำคุณในฐานะโค้ชที่มีแนวคิดชัดเจนแล้วก็เข้าใจฟุตบอลอย่างลึกซึ้งขอให้โชคดีกับบทบาทต่อไปของชีวิต เอ็มบัปเป้ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นภายใต้การคุมทีมของอลอนโซ่ครับยิงไปยี่สิบเก้าประตูพร้อมทำอีกห้าแอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงยี่สิบห้านัดในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามครับโพสต์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ทางเอ็มบัปเป้เนี่ยถูกมองว่าแสดงท่าทีไม่เคารพอำนาจของกุนซือหลังจบเกมซูเปอร์คัพที่แพ้บาร์เซโลนาในคลิปที่ถูกแชร์ว่อนโซเชียลมีเดียอลอนโซพยายามเรียกเอ็มบัปเป้แล้วก็นักเตะมาดริดให้ไปตั้งแถวปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีกับบาร์ซ่าแต่เอ็มบัปเป้เนี่ยกลับแสดงท่าทางไม่พอใจโบกมือไปมาครับก่อนเดินออกจากสนามทันทีโดยมีภาพที่อลอนโซเนี่ยเหมือนยอมถอยเมื่อเห็นท่าทีของเอ็มบัปเป้นะครับ หลายคนมองว่านี่คือภาพสะท้อนชัดเจนของช่วงเวลาการคุมทีมของอลอนโซที่ต้องเผชิญปัญหาการคุมห้องแต่งตัวและถูกลูกทีมท้าทายอำนาจอยู่บ่อยครั้งนะครับ กรณีที่ชัดเจนที่สุดก็คือวินิซิอุส จูเนียร์ครับซึ่งมีรายงานว่าเคยบอกกับฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับสโมสรหากอลอนโซยังเป็นกุนซือของมาดริดต่อไปขณะเดียวกันนะครับ บี บี ซี เนี่ยยังรายงานว่าชาบี อลอนโซกับเอ็มบัปเป้มีปากเสียงกันเรื่องของแท็กติกก่อนเกมเอลกลาซิโกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ชาบี อลอนโซครับเพิ่งเข้ามาคุมเรอัลมาดริดได้เพียงแค่แปดเดือนหลังสร้างผลงานสุดยิ่งใหญ่กับเลเวอร์คูเซ่นด้วยการพาเลเวอร์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในบริษัทสโมสรเลยแบบไร้พ่ายนะครับ เขาก็มารับงานในเมืองหลวงของสเปนทันที ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแต่กลับพาทีมตกรอบรองนะครับโอ้โหจากนั้นก็ช่วงแรกผลงานยอดเยี่ยมนะชนะสิบสามจากสิบสี่เกมในลีกเลยอย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนลีกช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะหลังจากนั้นเนี่ยมาดริดเก็บชัยชนะได้เพียงสองนัดจากแปดเกมทำให้แรงกดดันถาโถมใส่อลอนโซอย่างหนักนะครับ กระแสข่าวความแตกแยกภายในศูนย์ฝึกซ้อมก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกครับโดยสื่อสเปนรายงานว่ามีนักเตะมาดริดเนี่ยอย่างน้อยห้าคนครับไม่พอใจกับแนวทางการนำทีมของอลอนโซมีชื่อของทิบูกุตัวจูดเบลลิงแฮมแล้วก็วินิซิอุส จูเนียร์ที่กังวลกับแท็กติกของอลอนโซโดยเฉพาะการยืนกรานให้ทีมเนี่ยต่อบอลจากแดนหลังนะครับ วินิซิอุส จูเนียร์ครับดูไม่มีความสุขอย่างชัดเจนและหลังถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเอลกลาซิโกช่วงปลายเดือนตุลาคมเจ้าตัวก็แสดงอารมณ์ไม่พอใจออกมาแบบไม่ปิดบังก่อนจะออกมาโพสต์ขอโทษนะเพื่อนร่วมทีมสโมสรและก็ประธานสโมสรในเวลาต่อมาโดยไม่มีการเอ่ยชื่อของอลอนโซในการขอโทษด้วยนะครับ แม้แต่บราเบเด้กัปตันทีมก็มีข่าวว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของอลอนโซและยังต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าเขาปฏิเสธลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกกับทางด้านคารัตอามาตี้หลังถูกจับไปยืนเป็นแบ็คขวาแทนเทรนต์อาโนนะครับแล้วก็แดเนียลกาบาคาวพร้อมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นแบ็คขวานะครับ แม้อลอนโซครับจะพาทีมกลับมาชนะรวดห้านัดติดต่อกันในช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ฟอร์มกระเตื้องระยะสั้นก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้บอร์ดบริหารของมาดริดเนี่ยเชื่อมั่นในตัวอลอนโซต่อไป สุดท้ายชาบีอลอนโซ่ก็ต้องโบกมือลาจากเก้าอี้กุนซือของเรอัลมาดริดและมีแนวโน้มไม่น้อยที่ชื่อของเขาจะถูกโยงกับการกลับไปทำงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นะครับอือ เรียบร้อยครับตะเพิดปลิวสำหรับทางด้านของ ชาบีอลอนโซ่นะครับชาบีอลอนโซ่นะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ